ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการจัดส่งน้องบอนนะคะ นี่นะคะห้าออเดอร์จ้า จะมาดูทีละตะกร้านะคะ มีสามตะกร้ากับสองกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละตะกร้ากันค่ะ นี่จังหวัดสงขลาค่ะ นี่นะคะ เราจะทำประมาณนี้นะคะ นี่มีหูหิ้วด้วยค่ะอย่างดีเลยนะคะ นี่ เราจะเขียนว่าห้ามโยนนะคะ เขียนยังไงพนักงานก็โยนแตกอยู่ดี แล้วแต่ดวงเลยตะกร้านี้เป็นน้องฮกหลงนะคะสองต้นค่ะ ตะกร้านี้เป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ นี่นะคะ เราจะทำประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ตะกร้านี้นะ นี่เราจะเขียนประมาณนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นน้องฮกหลงนะคะ ทั้งสี่ต้นเลยนะคะ นี่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ตะกร้าใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โซนด้านหลังเราก็จะเขียนอย่างนี้นะ ทำหูหิ้วให้เหมือนกันค่ะ ค่ะกล่องนี้นะคะ กล่องนี้นะคะ เราก็จะเขียนว่าห้ามโยนนะคะ กลัวพนักงานทับมากเลยนะเขียนเขียนเยอะเลย อันนี้จังหวัดกรุงเทพค่ะ นี่ค่ะ โซนด้านหลังเราก็เขียนแบบนี้นะ กล่องนี้คือกวนอุ เออขอโทษค่ะ กวนอิมค่ะ กับฮกหลงนะคะ ช่วงนี้งานฮกหลงกำลังมาเลยนะคะ บอนฮกหลงนะคะ ส่วนกล่องนี้นะคะ จังหวัดชุมพรค่ะ นี่นะคะ จะเขียนแบบนี้เลยห้ามโยนนะคะ นี่เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ กล่องนี้จะเป็นไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ ส่วนมากจะนิยมฮกหลงกันแล้วนะคะ ช่วงนี้กับไก่ฝรั่งไก่ไก่โตงามนะคะ ไก่สงวนนะคะ ตระกูลไก่ทั้งหลายนะคะกำลังนิยมเลยนะคะ ช่วงนี้ ไปแล้วค่ะ มารีวิวแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ พูดติดขัดต้องขออภัยนะคะ รีบพูดไปหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ